สวัสดีนะครับผมก็ <coughs> มาอัพ Firmware ล่าสุดนะครับตัว 96 นะครับ เวอร์ชัน96 เป็น tankg Version 2 ก็มันเพิ่งปล่อยมาเมื่อวันที่ 31 ปีที่แล้วนะครับผมก็คือสิ้นปีเลยนะครับ ผมได้ทำการอัพ Firmware เป็น Version 96 เรียบร้อยแล้วครับ ก็พออัพเสร็จปุ๊บ preset Boy 59 ที่ลงไว้ก็หายหมดเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมลงใหม่อยู่แล้วนะครับ ผมก็ลงใหม่ทีนี้สิ่งหนึ่งเลยที่ชอบมากก็คือ <laughs> ตอนเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย master เนี่ยมันจะรวมเพลงกับเสียงกีตาร์ใช่ไหมครับ ที่เป็นบลูทูธเนี่ย แต่พออัพ Firmware เสร็จปุ๊บ เพลงแยกแล้วครับ ก็คือ master เนี่ยจะเป็นของกีตาร์อย่างเดียวแล้ว เพลงก็จะต้องปรับในมือถือเอานะครับ ก็คือเราไม่ต้องมายุ่งยากแล้ว เมื่อก่อนยุ่งยากคือเราต้องกดเพื่อที่จะลดเสียงเพลงแล้วเอ้ยลดเสียงกีตาร์แล้วก็เพิ่มเสียงเพลง ตอนนี้หมดปัญหานั้นแล้วครับ เพลงเปิด volume ที่โทรศัพท์ได้เลย แล้วกีตาร์ก็ตรงนี้ไม่ยุ่งยาก อันนี้ชอบมากครับ อันที่สองที่เขาบอกว่ามัน smooth ขึ้นในการเปลี่ยน preset น่ะ ผมว่ายังกระตุกเหมือนเดิมครับ ยังไงก็ต้องใช้ช็อกโกแลตเหมือนเดิม เพื่อให้เสียงไม่กระตุกนะครับ 96 นะครับ ผมยืนยันว่ายังกระตุกครับ 96 ยังกระตุกครับผมก็ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร อ๋อตอนเวอร์ชันแรกเนี่ยเหมือนกับผมจะเชื่อมต่อบลูทูธช็อกโกแลตกับมือถือไม่ได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่พอมาอัพเป็น 996 เนี่ยสามารถเชื่อมบลูทูธเชื่อมโทรศัพท์กับช็อกโกแลตในตัวเดียวกันได้เลย ก็คือตอนนี้ผมเชื่อมโทรศัพท์เข้า tankg แล้วก็เชื่อมช็อกโกแลตเข้า tankg ได้เลยครับ นอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าที่ชอบที่สุดคือเสียงเพลงกับเสียงกีตาร์แยกกันแล้ว ครับผมก็ลองไปอัพกันดูนะครับผม นี่เลย 96 แล้วครับ ก็ไว้แค่นี้นะครับผมมีอะไรค่อยมาอัปเดตกันต่อครับ สวัสดีครับ